สวัสดีครับ อยู่กับทีมงานพลังตรีนเจริญผล โอ้โห ทีมงานนี้ไม่แรงไม่ได้ตังค์ครับ <laughs> วันนี้จะขึ้นมาไถดอยนะครับ สวนข้าวโพดเก่า เจ้าของเขาเคลียร์ให้หมดแล้วนะครับ ประมาณสิบกว่าไร่ครับ ปีนี้จะปลูกมันครับ ลงถึงตีนหมดเลย ไปหาห้อมห้อมดอยบนนะครับ ขึ้นในบนบนหมดเลย อยู่กับแปดห้าบาพลังครับผม วันนี้มากับน้องอาร์มโลหะละลายครับผม น้องอาร์มเหล็กไน่ รอเจ้าของสวนครับมาคุยราคานะ ข้างบนเป็นสวนข้าวโพดนะนี่เป็นป่าไผ่ ตีปักไม้เป็นธงเป็นธงไอ้เป็นซองขาวๆนี่เป็นแป๊บน้ำนะครับ น้ำประปาภูเขาออกจากในดอยเพิ่นมา เอาไปใจ หลุมมัน อ่าขอดอยนะเหรอเป็นสวนยางหมดเลย ไถม่วนนะนี่นะโอ้ถ้ามันเป็นสวนยางนะ ปลูกยางหมดละทำปลูกยางนี่ไถม่วนละ จากยาวถึงตีนเลย เดี๋ยวรอชมตอนทำงานนะครับรอเจ้าของเขามาก่อน ครับผม